กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองสำหรับ อี พี นี้นะครับผมได้นำเอาภาพประกอบรายการจัดสร้างนะครับ ของเหรียญจำปีมีโชคท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณี สุดยอดแห่งตำนานปฐมยันปฐมังหัวใจอริยสัจประทับหลังพยัญโสรสมหามงคล เหรียญท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ลาภผลภูลทวีมีโชคโภคทรัพย์ จำปีมีโชคหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ก็เป็นลักษณะของท้าวเวสสุวรรณที่มีพระพักตร์หน้าแก่นะครับ เป็นพ่อปู่หน้าแก่ ก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นได้ในผ้ายันนะครับ ของวัดจุฬามณีปี ห้าเจ็ด นะครับ ที่มีพระพักตร์หน้าแก่ และก็เหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นบูรณะอุโบสถตอนปี ห้าแปด นะครับ เปิดจองพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกานะครับ เป็นวันนี้เลยนะครับ วันที่ทำคลิป อันนี้จะเป็นลักษณะของเหรียญมัดคอตของรุ่นนี้เลยนะครับ ที่มีการลงยาหลายสีคือสวยมากๆจริงๆครับ มาเริ่มจากรายการที่หนึ่งนะครับ เนื้อทองคำบริสุทธิ์ลงยาราชาวดีสีแดง จัดสร้างเพียง เก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ บูชาเหรียญละ ห้าหมื่นสามพัน บาท รายการที่สอง เนื้อทองคำบริสุทธิ์ น้ำหนักประมาณ สิบห้า กรัมนะครับ สร้าง แปดสิบแปด เหรียญ บูชาเหรียญละ ห้าหมื่นสองพัน บาท รายการที่สาม เนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาราชาวดีสีแดง หน้ากากทองคำ มีหมายเลขกำกับนะครับ จัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ หกพันห้าร้อย บาท รายการที่สี่ เนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาราชาวดีสีแดง สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ สองพันห้าร้อย บาท รายการที่ห้า เนื้อเงินบริสุทธิ์สร้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ สองพัน บาท รายการที่หก เนื้อนวโลหะแก่ทองคำ ลงยาราชาวดีสีแดง หน้ากากเงิน สร้าง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท รายการที่เจ็ด เนื้อนวโลหะแก่ทองคำ ลงยาราชาวดีสีแดง สร้าง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาท รายการที่แปด เนื้อนวโลหะเต็มสูบ สร้าง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ เก้าร้อย บาท รายการที่เก้านะครับ ก็น่าจะเป็นรายการยอดนิยมกันเลยนะครับ เนื้อชนวนองค์ชุบทองลงยาสามสีฉากหลัง ลงยาเขียว สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ แปดร้อย บาท รายการที่สิบนะครับ น่าจะเป็นรายการยอดนิยมอีกรายการหนึ่ง เนื้อชนวนองค์ชุบทองลงยาสามสีฉากหลังสีน้ำเงิน สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ แปดร้อย บาท คือสร้างน้อยมากๆเลยนะครับ แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ รายการที่ สิบเอ็ด เนื้อชนวนองค์ชุบทองลงยาสามสีฉากหลังลงยาสีแดง สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญบูชาเหรียญละ แปดร้อย บาท ก็น่าจะเป็น สาม เหรียญนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นมาสคอตของรุ่นนี้เลยนะครับ ของรุ่นจำปีมีโชคนี้เลย รายการที่ สิบสอง เนื้อทองทิพย์ จัดสร้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญบูชาเหรียญละ สามร้อย บาท ก็นิยมจองกันยกลังนะครับ รายการที่ สิบสาม เนื้อชนวนลมดำโบราณนะครับ สร้าง สามหมื่น เหรียญบูชาเหรียญละ สามร้อย บาท ก็นิยมจองยกลัง อีกหนึ่งรายการยอดนิยมตลอดกาลนะครับ รายการที่ สิบสี่ ชุดกรรมการ สาม เหรียญ มีหมายเลขกำกับนะครับ จะประกอบด้วยเนื้อมหาชนวนชุบสามกษัตริย์ เนื้อมหาชนวนซาตินเงินลงยาแดง เนื้อมหาชนวนกาไหลทองลงยาดำนะครับ จัดสร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชุด บูชาชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็จะพยายามจองให้ทันนะครับสำหรับชุดกรรมการ และจะนำเหรียญจริงมารีวิวให้ได้รับชมกันนะครับ ชอบจริงๆ รายการที่ สิบห้า นี้มันยังไม่มีภาพนะครับ น่าจะเป็นรายการพิเศษที่อุบไว้ก่อนนะครับ ข้ามมารายการที่ สิบหก เนื้ออัมปาก้าจัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ถวายแก่หลวงพ่ออิฐนะครับ ก็น่าจะเป็นรายการที่ไว้แจกผู้ช่วยงานนะครับ หรือว่าผู้ร่วมงานในพิธี ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าจับตามองได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับ ขอบพระคุณเครดิตภาพจากทีมงานผู้สร้างวัดจุฬามณีสำหรับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีครับ